พอได้เห็นได้ยินข้อความอะไรแบบนั้นเนี่ยมันไม่สมควรเลยจริงๆนะครับโอ้โหทางด้านของรองประธานสโมสรบาร์เซโลนาคนปัจจุบันอย่างราฟาเอลยูสเต้ครับด่าใส่ทีมผู้บริหารชุดเก่าเละเลยครับว่าไม่รักทีมอย่างจริงใจแล้วก็มีการดูหมิ่นไม่เคารพต่อเลโอเนลเมสซี่หนึ่งในผู้เล่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของสโมสรบาร์เซโลนานะครับอันนี้เป็นสื่ออย่างมาก้านะครับบอกว่าราฟาเอลยูสเต้รองประธานสโมสรบาร์เซโลนาคนนี้ได้ตอบสนองต่อการแสดงการดูหมิ่นและไม่เคารพต่อเลโอเนลเมสซี่กองหน้าของทีมชาติอาร์เจนตินาซึ่งเป็นผู้เล่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของบาร์เซโลนาก็คือว่าเมื่อวานนี้ครับมีคำพูดเกี่ยวกับเมสซี่เนี่ยจากอดีตผู้บริหารทีมชุดเก่าของบาร์เซโลนารั่วไหลออกมานะครับทำให้หลายคนรู้สึกไม่พอใจต่อการดูหมิ่นและไม่เคารพต่อหนึ่งในผู้เล่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของบาร์เซโลนาเลยนะครับ แล้วในรายละเอียดก็บอกว่าโรมันโกเมสปอนติอดีตหัวหน้าฝ่ายกฎหมายของบาร์เซโลนาได้พูดถึงเมสซี่ครับ ว่าเป็นหนูท่อน้ำทิ้งและคนแคระฮอร์โมนตอนที่พูดคุยกับโจเซฟมาเรียบาโตเมลประธานสโมสรคนก่อนหน้านี้ซึ่งสร้างความโกรธแค้นให้กับแฟนบอลบาร์เซโลนาและคนอื่นๆที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสโมสรเป็นอย่างมากหนึ่งในนั้นคือยูสเต้รองประธานสโมสรบาร์เซโลนาคนปัจจุบันนะครับ มาฟังสิ่งที่ยูสเต้ได้พูดหน่อยเขาบอกว่า พวกเขาแสดงถึงการขาดความเคารพอย่างมากต่อคนอย่างเมสซี่ที่ได้ทุ่มเทให้กับสโมสรอย่างมากมายและขาดความเคารพต่อสโมสร ผมปฏิเสธคำพูดเหล่านั้นอย่างสิ้นเชิงซึ่งบ่งบอกว่าคนที่เคยบริหารทีมก่อนหน้านี้ไม่ได้รักบาร์เซโลนาอย่างที่ควรจะเป็นเมสซี่เขาเป็นประวัติศาสตร์ของบาร์เซโลนามาอย่างยาวนานเขาเป็นสัญลักษณ์ของบาร์เซโลนาไปแล้วคุณไม่ควรไปดูหมิ่นเขาแบบนั้นไม่ควรพูดแบบนั้นกับเขานะครับอันนี้ก็คือบทสัมภาษณ์ของราฟาเอลยูสเต้ที่มีต่อราชาเมสซี่นะครับโอ้โหเพราะว่าเมื่อวานนี้ครับโรมันโกเมสปอนติครับข้อความหลุดออกมาว่าด่าเมสซี่เป็นคนแคระฮอร์โมนบ้างเป็นหนูท่อน้ำทิ้งบ้างนะครับรุนแรงมากๆแต่ละคำนะครับได้คุยกับโจเซฟมาเรียบาโตเมลประธานคนก่อนหน้านี้นะครับ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้ก็จัดมาให้ผมได้เลยฮะจัดมาแล้ววารุ่น